แล้วกินข้าวป่า
เดี๋ยวใส่เองนะเดี๋ยวค่อยๆใส่
ไม่แล้วจะเรียกเข้าคุกน้ำพริกไปนาได้ไงเนี่ย
กลัวเผ็ดเกินไป
กลัวกลัวจะไปไม่รอด อันนี้เป็นน้ำพริกมานา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบถ้วยที่ไม่มีน้ำพริกเลย
อันนี้คือน้ำพริกใช่ไหม
ขณะนี้ผมปล่อยเรือไปตามลมนะครับผม
ใช่ใช่พี่เห็นถ้วยแล้ว
ไม่อันนี้คือน้ำพริกใช่ไหมคะกินน้ำพริกเสริม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ขณะนี้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนกัปตันเรือคนใหม่แล้วนะครับ ทุกท่านครับ ไว้ใจได้นะครับกัปตันเรือเรานะครับ กัปตันเรือคนใหม่แล้วนะครับ
พาพาวนไปไหนล่ะเนี่ย
อย่าเหยียบกระเร่งนะครับ เดี๋ยวกับขับเรือไม่ถูกนะครับ
ยานะผมบอก
อ่าม้วนอ่าม้วนไม่เป็นไรไปไปทางด้านอ่าด้านขวามือนะครับ ขวามือครับ ขวามือขอบคุณครับ ขวามือครับ ไปขวามือเลยครับขณะนี้เห็นท้ายไหมครับ ท้ายมันไป ท้ายมันไปขวาแล้วหมุนไปทางขวาคุณหมาหมุนนี่ครับหมุนนี่ครับหมุนนี่ครับ
โอ้ต้องหมุนเยอะ
หมุนอีกครับอีกรอบครับอีกรอบครับ ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
ผมก็นึกว่านิดเดียวพอ
อ่าครับไปอีกครับไปครับไปครับ
หมุนอีกสมรัก
โอ้มันเยอะเว้ย
ไปครับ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 
มันไม่ใช่รถยนต์ เดี๋ยวชนตะลิ่ง
โอเคพอครับ พอครับ โอเคแล้วเฉยๆเลยครับโอเค แล้วเราหันไปข้างหลังเห็นไหมท้ายเรือตรงเลยครับท้ายเรือตรงปุ๊บเราต้องกลับพวงมาลัยไปที่เดิมครับกลับที่เดิมจำที่เดิมที่มาได้ไหมครับ
ได้ครับ ยังไม่ถึง
ผมว่าคุณควรจะคุมใกล้ชิดกว่านี้เลยนะ
ครับผม
ผมรับไปเรื่อยๆนี่ถึงบ้านเป๋อนะเนี่ย
บอกว่าช้า
อันนี้ออกแม็ก.